ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ What's Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมคะ คนเราเกิดมาใช้ชีวิตมีชีวิตต้องสู้แล้วต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อาจจะมีล้มมีท้อมีเหนื่อยบ้าง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างไป คุณผู้ชมจะยังมีแรงลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไหม ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเด็กสาวตัวเล็กเท่านั้นเอง ซึ่งเธอเนี่ยต้องสูญเสียขาทั้งสองข้างจากอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานะคะ แต่ทุกวันนี้เนี่ยเธอสามารถลุกขึ้นมายืนได้อย่างเข้มแข็ง เธอมีความคิดยังไง เราไปคุยกับเธอพร้อม ๆ กันเลยค่ะ วันนี้ What's Up Spring ปอพี่เองจี้ขอต้อนรับน้องธันย์ณิชชารีย์เป็นเอกชนะศักดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะธันย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สดใสแล้วก็แข็งแรงมากวันนี้
ยิ้มตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะก็สาวน้อยที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็สูญเสียขาทั้งสองข้างเลยนะคะจี้อยากจะทราบนะคะพี่จี้กับพี่ปอนอยากทราบ
ค่ะ
หรือว่าอยากจะให้น้องธันเนี่ยเล่าเหตุการณ์
ในวันนั้น
ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ในวันนั้นมันเป็นช่วงที่ธันได้ไปเรียนซัมเมอร์ที่สิงคโปร์ค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณ1 เดือน แล้วก็ช่วงสัปดาห์สุดท้ายอะค่ะธันก็นัดเพื่อนว่าเราจะไปเที่ยวกัน เพราะว่าก่อนที่เราจะแยกกลับมาเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปรากฏว่า ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นตอนที่เราไปยืนอยู่หลังเส้นเหลืองรอรถไฟ เราไปยืนเป็นคนแรกอะค่ะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น แล้วก็เราตกลงไปในรางรถไฟอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าโชคร้ายที่ขาเราไปพาดรางพอดี เราก็เลยต้องสูญเสียขาไป
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นธันเรียนซัมเมอร์นี่คืออายุ
14 ย่าง 15 ค่ะ
ก็คือ 14 ขวบเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
ก็วันก็แค่ น้องธันเนี่ยเขาก็สูญเสียขาทั้งสองข้าง แต่ปรากฏว่าศาลคือต้องขึ้นศาลด้วย
ใช่
แล้วศาลมีตัดสินว่ายังไง
เป็นการตัดสินเชิงเสมอค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้นี่ขึ้นศาลมากี่ศาลคะน้องธัน
สามเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ แต่แค่อาจจะสลับฎีกากับอุทธรณ์ลำดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
ประเทศสิงคโปร์
ประเทศสิงคโปร์ที่แถวแถวถนนหน่อย
แถวแถวเป็นสถานีรถไฟอ่างมอเกียวค่ะ เป็นเส้นสีแดงเป็นเหมือนย่านธุรกิจอะค่ะ
ค่ะ แล้วเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยคือน้องธันเนี่ย คือล้มลงไปท่าไหนคะถึง
ถ้าเชิงแบบเหมือนโดนกระ
เหมือนที่เมื่อกี้อธิบายให้พี่ๆฟังอ่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนกระโดดน้ำ <laughs> ใช่ค่ะ เหมือนมีแรงจากด้านหลังอะค่ะ
คือคนเขาผลักเราลงไป
เขาไม่ได้เชิงแบบเอามือจงใจดันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่รถมันกำลังเข้าชานชาลาพอดี แล้วคนกำลังเร่งรีบใช่ค่ะ
รีบ แล้วเราลงไปเราเพิ่นขาเราก็ไปติดอยู่ระหว่างนั้นแล้ว
ใช่เหมือนขาเราโชคดีโชคร้ายที่ขาเราไปพาดกับราง
ค่ะ
แต่ว่าตัวเราเนี่ยโชคดีที่ตกลงไปตรงร่องพอดี
คือช่วงส่วนบนของเราเนี่ยพี่จี้คือตั้งแต่เข่าขึ้นมาเนี่ยน้องธันไม่มีอะไรปลอดภัยหมดก็คือเริ่มตั้งแต่ช่วงตรงนี้เดี๋ยวให้น้องธันดูวันนี้เนี่ยน้องธันเดินมาได้เองนะเก่งจริงๆเดี๋ยวให้
ใช่ ไทย ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ได้
คุณผู้ชม
ใช่ค่ะช่วงตรงนี้
คือ ตั้งแต่บริเวณช่วงนี้เนี่ยน้องธันก็ใส่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนสูญเสียขาใหม่ๆรู้สึกยังไงอะคะ
เอาจริงๆ <laughs> ตอนแรกหนูก็แบบตอนแรกหนูก็ไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้เศร้าเสียใจตรงส่วนนั้นมากค่ะ
ใช้ความรู้สึกตอนนั้น ค่ะ
คือด้วยที่เราเป็นเด็กด้วยค่ะเราก็จะมองถึงอนาคตมากกว่าว่าเอ้ยเราจะไปโรงเรียนยังไงเราจะบอกพ่อแม่ยังไงตอนนั้นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้นึกถึงเรื่องว่าเอ้ยมีขาเทียมมีอุปกรณ์เทียมหรือเปล่าเพราะเรายังเป็นเด็กเรายังไม่รู้เรื่องพวกนี้มาก
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วพอตอนที่เราสูญเสียขาตั้งแต่ช่วงนี้เนี่ยเราไม่สามารถเดินได้เป็นเหมือนปกติเนี่ยไปไหนมาไหนลำบากน้องธันเนี่ยมีวิธีการใช้ชีวิตยังไงคะช่วงนั้น
ก็ใช้รถเข็นเลยค่ะ <laughs> ใช้วีลแชร์เป็นหลักค่ะก็แต่ว่าโชคดีที่เหมือนกับครอบครัวเราอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สภาพแวดล้อมสังคมคือไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่มาก
อืม ค่ะ อืมค่ะ
แล้วด้วยความที่สภาวะที่เราเป็นเด็กเราก็ยังร่าเริงแจ่มใสเล่นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้เราก็ไปเที่ยวไหนเราก็นั่งวีลแชร์ไปก่อนในช่วงแรกแบบกลับมาเมืองไทยแล้วไปห้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้รถเข็นเป็นหลักไปก่อน
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็ค่อยๆพักรักษาตัวแล้วก็ ขยันออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ
ก็เหมือนทำกายภาพบำบัดอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทางการสิงคโปร์เขารับผิดชอบยังไงบ้างคะ
ไม่ได้รับผิดชอบเลยเลยค่ะ
ไม่ช่วยอะไรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทางด้านศึกษาการเดินทางต่างๆส่วนใหญ่เราจะเป็นคนออกเองค่ะ
ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
โอ้โห
บอกได้ไหมคะว่าการรักษาเท่าไหร่
หลาย ค่ะ
รักษาก็เกือบ4 ล้านนะคะ
4 ล้านแล้วถ้าขาเทียม
ขาเทียม5 ล้าน
5 ล้าน
ก็10 ล้าน
<laughs> แล้วความรู้สึกอีกประเมินค่าไม่ได้เลยเนาะ
ใช
ใช่
่
อืมแต่
รู้สึก ที่อยากรู้สึกยังไงคะว่าทางสิงคโปร์เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย
ค่ะ
ตอนแรกเราก็รู้สึกตอนแรกๆที่ ได้ฟังว่าเขาตัดสินแบบนี้ค่ะก็รู้สึกเฟลมากแบบน้ำตาไหลมาเลยอะอยู่ดีแบบน้ำตาแบบมันไหลออกมาแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบเขาถึงไม่ดูแลไม่ใส่ใจไม่ถามด้วยว่าเราจะเรียนยังไงอะไรเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม จะใช้ชีวิตยังไง
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เขาตัดสินใจเขาตัดสินได้เขาตัดสินเพราะในเหตุการณ์อะไรอะคะคือ
เขาตัดสินในเหตุการณ์เหมือนกับตอนที่เราตกลงไปว่าเรายื่นฟ้องเขาค่ะในเรื่องเกี่ยวกับ safety ระบบ safety
แต่เขา
ด้านแบบที่กั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติคือเขาไม่มีที่กั้นคือเขาแค่มีลาย
ใช่
yellow line เท่านั้นก็คือ
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่าประเทศอื่นยังไม่มีทางไม่มีที่กั้นเลยแล้วทำไมแบบประเทศเขาต้องมีอะไรอย่างเงี้ย
แต่อุบัติเหตุอย่างนี้จริงๆเกิดขึ้นได้
คือเขายึดซะ
มาก
ทุก
ทั่วโลกเลยนะพี่
ทั่วโลก
ที่ใช่ค่ะ
แองจี้เมืองไทยก็มีสิทธิ์เกิดจริงๆต้องมีมาตรการหรือเป็นเคสตัวอย่างอะ
ใช่ ก็ที่เมืองไทยเขาก็มี ตัวกั้นแล้วนะ
ใช่ใช่อย่างบางโซนน่ะเนาะเขาก็มีอย่าง
ค่ะ
ใช่
ญี่ปุ่นก็มี เนาะแล้วตอนนั้นเนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นต้องมีช่วงที่เรารู้สึกท้ออะแล้วน้องธันเนี่ยมาลุกขึ้นสู้กลับมายิ้มแย้มแบบนี้ได้ยังไงคะเอากำลังใจจากตรงไหน
กำลังใจจากครอบครัวเป็นอันดับแรกเลยอะค่ะ
คุณพ่อคุณแม่น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็กำลังใจจากเพื่อนที่โรงเรียนสังคมต่างๆที่เหมือนเขาให้การดูแลพี่พยาบาลหมอทุกคนเลยอะค่ะ
อืมค่ะ แล้วทราบมาว่าขาเทียมทั้งสองข้างนี้นะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตน์ด้วยค่ะให้น้องธันช่วย
ใช่ค่ะ
เล่าว่าทราบขนาดไหนค่ะ
ก็ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
เนื่องด้วยท่านเสด็จไปสิงคโปร์พอดีค่ะแล้วก็ทราบข่าวเราจากหน้าหนังสือพิมพ์แล้วก็เหมือนกับเห็นว่าเอ้ยเป็นเด็กไทยแล้วแบบ
ค่ะ
ยังร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสท่านก็เลยโปรดเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณด้าน
อืม
ขาเทียมการศึกษาด้วยค่ะรู้สึกแบบประทับใจซาบซึ้งมากถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สุดในชีวิตแล้วอะค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ได้ข่าวมาว่าเราก็ต้องเปลี่ยนทุก5 ปีเหรอคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าขาทันมันเป็นขาระบบพิเศษก็คือเป็นระบบคอมพิวเตอร์ค่ะซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนกับคอมพิวเตอร์เวลาเราใช้ไปนานๆเครื่องมันก็จะอืดหรือ
ขาเทียม
อื
ว่าอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ เราก็ต้องมีการจูนระบบใหม่คือเวลาเราใส่เนี่ยเหมือนเราใส่รองเท้าบูทแบบรองเท้าขี่ม้า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือแบบสวมไปเลยค่ะแล้วก็เราก็จะสูงขึ้นมาทันที
อืม อ๋อแล้วเราก็จะปรับการเดินให้เข้ากับขาใหม่
<laughs> ใช่ค่ะ ก็การปรับการเดินก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนที่ใส่ค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงแค่ไหนแล้วเราก็ต้องฝึกตัวเองหลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามาถามเรื่องส่วนตัวกันบ้างคะตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะอยู่ชั้นอะไรแล้วคะ
เรียนอยู่ตอนปีนี้ขึ้นม.6 ค่ะโรงเรียนแต่เดอีวิทยาลัยค่ะ
ม.6 แล้ว ค่ะ อ๋อคือตอนนั้นน้องธันก็อยู่มาแต่แล้ว
ตอนนั้นทันไม่ได้อยู่ค่ะตอนนั้นทันอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะจุฬาภรณราชวิทยาลัยตรังแต่ว่าพอมากรุงเทพก็เลยย้ายมาอยู่มาแต่เดอีค่ะ
บิน อืม ค่ะ ตอนนี้ก็ม.6 แล้ว ก็ entrance
ใช่ค่ะ
ทราบปอกับพี่จี้อยากทราบว่าน้องเครียดไม่เป็นไรเป็นอย่างนี้แหละ
เครียดมาก
อยากทราบว่าน้องธันเนี่ยอยากเรียนต่อด้านไหนโตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นอยากเรียนต่ออยากเป็นวิทยากรค่ะอยากเรียนด้านจิตวิทยาแล้วก็กฎหมายค่ะเพราะว่า
โอ้โห
มันเป็นด้านที่แบบทันรู้สึกว่ามันเอามาประสานกันได้อะ
อืม ค่ะ อืมจริงจริงค่ะ
จริง โอเรียนมหาคือจะไปมหาลัยไหนคะคิดว่า
อยากเข้าจุฬาลงกรณ์ค่ะ
แล้วทราบมาว่าตอนนี้เนี่ยเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ความฝันอยากเป็นวิทยากรแต่เธอก็ได้มีโอกาสชิมลางงานวิทยากรแล้วพี่แองจี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยก็ไปพูดให้แง่คิดให้กำลังใจหน่อยนะให้ท่านเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิด
ใช่
ใช่
นึง
ก็มีโอกาสไปพูดเนื่องด้วยจากมีผู้ใหญ่ที่เห็นนะคะตอนแรกๆว่าเราแบบสามารถที่จะใช้ประสบการณ์จากการเกิดอุบัติเหตุของเราเนี่ยไปให้กำลังใจคนอื่นได้ที่แรกก็คือไปพูดที่สยามพารากอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กับพนักงานต่างๆแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นค่ะทำให้มีโอกาสไปในที่ต่างๆบริษัทผู้บริหารหรือว่าโรงเรียนต่างๆค่ะก็เลยถือว่าเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ค่ะ
ค่ะ
ในตลอดระยะเวลาเกือบ4 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นพิธีกรด้วย
พิธีกรรายการโทรทัศน์ด้วยรายการอะไรเอ่ย
ค่ะ รายการสอนอบานเย็นค่ะ
เกี่ยวอะไรอะคะ
เกี่ยวกับ
เป็นเกี่ยวกับของจะอยู่ในช่วงหนึ่งค่ะเป็นช่วงคนดีประจำสอนอค่ะก็คือได้มีโอกาสคือของท่านจะเป็นพิเศษหน่อยคือออกไปนอกภาคสนามค่ะไม่ได้อยู่ในสตูก็ออกไป
ค่ะ
โอ้โห
หาคนดี
เราก็ลุยเลยเราก็
ใช่มันก็เลยได้
เดินเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่มันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เราได้ฝึกการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะการออกไปสู่ข้างนอกได้ดีก็ชอบค่ะ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นเป็น นักเขียน
ใช่ค่ะก็เขียน
ตอนนี้มีหนังสือของตัวเองด้วย
มีหนังสือของตัวเองค่ะเป็นเขียน Pocket Book ค่ะชื่อว่าสุขที่คิดบวกค่ะ
โหจริงนะพี่จีน้องเขาผ่านจุดนี้มาได้เนี่ยสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเฟลหรืออาจจะหมดหวังในชีวิตไปเลยแต่เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหลายๆคนแต่สำหรับน้องเนี่ยกลับมองแง่บวก
ใช่ยิ้มตลอดเลยใช่ต้องใช่
ต้องไปหาหนังสือเรื่องนี้มาอ่านนะเราเห็นน้องแบบเขาเป็นไอดอลเราเลยนะ หลายๆคนเจอปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะคุณผู้ชม
วันนี้ที่พี่สบายเห็นน้องหายป่วยเลยค่ะ
เห็นแล้วอ้อหายป่วยไม่ต้องหาหมอเลยค่ะ เก่งจริงๆนะสุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้น้องธันย์เนี่ยฝากอะไรกับคุณผู้ชมที่กำลังท้อแท้หรือกำลังหมดหวังหรือเผชิญปัญหาต่างๆค่ะ
ธันก็อยากจะให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่กำลังท้อแท้หรือว่ากำลังหมดหวังนะคะให้คุณเนี่ยมองว่ามีเราในชีวิตของคนเราเนี่ยเรายังมีเหรียญสองด้านนะคะให้เอาด้านที่เป็นลบเนี่ยเอามาเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตหรือว่าพลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสดีกว่านะคะทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็ก้าวเดินต่อสู่อนาคตที่สวยงามค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โห เดี๋ยวปอกับพี่เองจี้จะเอาไปปรับไซส์นะคะอาจารย์ธันย์ <laughs> อาจารย์ธันย์ ตอนนี้เรียนอยู่ที่รามด้วยนี่ใช่ไหมด้านอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ ด้านกฎหมายเหมือนกันค่ะ
กฎหมายอีกหน่อยนี่จะเห็นเป็นผู้พิพากษา
โอ
นะ
้
เอา ให้กำลังใจน้องธันย์นะวันนี้ต้องปอพี่เองจี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องธันย์มากๆเลยที่มา
ใจใช่
ได้
ร่วมรายการขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
เลยค่ะ
ขอบคุณ
และเราสอง
ะ
ค่ะ
คนก็เป็นกำลังใจให้น้องธันย์และครอบครัวนะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าปัญหาขณะนี้สำหรับเขาเนี่ยถ้าเกิดเขามองในแง่บวกแล้วก็มีรอยยิ้มสม่ำเสมออย่างนี้นะคะก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความสุขได้
ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าเราจะพาไปเที่ยวหนีร้อนกันค่ะ
ค่ะ